ถ่ายรูปหล่อ
เดินนะเขาได้ปืนแล้วนะ
ฮัลโหลเอเลนไปขอไป เออหลีดมาแลนจะพู
มาดิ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 
มาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิ
แลนชมพูมาดิมาดิมาแลนชมพูดิไม่ต้องมาหมดนะ
มันล้อหลอกวันนี้เรียกไปเจอแลนล้างอีกไอ้เหี้ย
ก็กูถึงบอกไงไม่ต้องมาหมดเดี๋ยวกูชูเดี๋ยวกูดูให้กูเอามันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ไม่กูชื่อเกียร์ไม่คุ้งไม่เคลียร์ไม่ปีกอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแลนชมพูดิ
มา
มาดิ
กูเช็คสีแก๊งคนคุ้น
โอ้โหไอคิวอะไรวะ ไอคิว
ตีนี่เลย
อะไรเนี่ยจะตีผมหมอ ไอคิว
ครับผมเพื่อน
หนีนะกูหนีนะถ้าตีกูกูหนีนะโอ้
เพื่อน
ให้กูให้ทีละแกงได้ไหมจะลุมกูแล้วไง
ไม่ได้จะลุมเพื่อนก็เล่นกันทีละแก๊ง
อ่าว่ามาว่ามา
คือนายจำได้ว่านายติดกระสุนแก๊งเราไว้อยู่ห้าแม็กอะ
อ่าฮะ
พอดีเราจะมาขอทวงคืนหน่อยดิ
ได้ได้เพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนไปย้ายๆก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไปเอากระสุนให้มันเว้ยห้าแม็กมา
ได้เพื่อนเดี๋ยวเรารอนะ
ได้ได้เพื่อน
โอ้ก็ง่ายจังไว้
เฮ้ยปาปาปากระสุนห้าแม็กเอาให้ไอคิวก่อนดิ
ลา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 
ห้าแม็กห้าแม็กเอาให้ไอคิวดิ รอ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 กระสุนห้าแม็กมีใครมีป่ะเฮ้ยพี่ตือครับเอากระสุนห้าแม็กมาให้ไอคิวหน่อยได้ป่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลอยากอยากโดนลุม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลจบไปยังไงเนี่ยคนคนหอยไม่ได้ดูเลยเนี่ย
เฮ้ยเอากระสุนห้าแม็กมาให้ไอคิวดิ
พี่ดาบเฮ้ยพี่ดาบไอพี่ดาบกูมาไม่ทัน
เอ้ยไอไอไอมึงเคลียร์กับพี่พี่แจ็คเลยใช่ป่ะ
เคลียร์แล้วเพื่อนเคลียร์แล้ว
ฮัลโหลแก๊งอะไรจ่ายจ่ายด้วยเหรออ๋อคืนด้วยเหรอ
ฮะ อะไรอะไรอะไรไม่เอาจ่ายกูจ่ายกูไม่สนกูจ่ายก่อนตอนเนี้ย
อะไรอะไรอะไร
ฮัลโหล
เอางี้เอางี้เอางี้พี่รับพี่รับมานี่นะพี่รับ
เฮ้ยใครขึ้น
พี่รับมานี่หน่อยพี่รับมานี่หน่อย
ว่าไง
สองสองสองเวลาสองสองช่วยไหมล่ะช่วยผมไหมล่ะ
ช่วยไหมล่ะ
ผมโดนลุมนะ
ช่วยผมเปิดเลย
ไม่คือผมเล่นได้หมดแต่ผมโดนลุมนะ
สตอรี่แรกอะพี่ดับสอง
เอาไหม
ไหมล่ะพี่ story ของเมืองอ่ะสองสองอ่ะ
เอาเปล่า
ช่วยเมืองอ่ะเอาปะล่ะ
มึงอยู่กับใคร
ผมไอ้ผมอยู่กับพี่ไงผมอยู่กับพี่ไง
ไหนล่ะ
เขาอยู่กับใคร
ให้มันอยู่ให้มันอยากรวมใครก็รวมเลยที่เบ็ดให้มันรวมมันสามสี่แก๊งเลยเอาเลยให้ได้หมดเลย
เรียกมี
นานมาเพื่อนนานมาเพื่อน
ป่าป่าเพื่อนป่าป่าเพื่อนป่าป่าเพื่อนคุยธุระ
เดี๋ยวคืนได้เพื่อนเดี๋ยวคืนได้
เดี๋ยวไปคุยด้วยเดี๋ยวคุยด้วยเพื่อนเดี๋ยวคุยธุระด้วย
ไม่อยากรอนาน
ได้ได้เพื่อนได้ได้ได้ไม่นานไม่นาน
เพื่อนไม่เดียวไม่เดียวไม่ถึงลีเพื่อน
ไม่นานไม่นานไม่นาน
เพื่อน
ก่อน
ไม่นานไม่นานได้ได้ได้
ได้ได้ไหมล่ะน้องชายได้ไหมล่ะแป๊บเดียวน้อง
ก่อนลีแหละ
ได้ได้โอเคเพื่อนรู้เรื่องรู้เรื่องไม่นาน
ห้านาทีได้ไหมพอดีต้องไปทำใช้ชีวิตอะไร
ได้ได้เพื่อนได้ได้
เพื่อนแป๊บเดียวเพื่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้ไหมล่ะ
นั่นแหละ
ไม่นานไม่นาน
ดูดิเขามาดูงาน
พี่ตือพี่ตือพี่พี่ตือพี่ตือมีกระสุนห้าแม็กไหมพี่คืนคืน
พี่ตือพี่ตือพี่ตือมีกระสุนห้าแม็กกับพี่คืนมาหน่อย
เพราะช่วงนี้กระสุนไม่ค่อยมีอะเด็
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเคเพื่อนมันหนึ่งเพื่อน
เดี๋ยวขอคุยธุระนึง
มันหนึ่งเพื่อน
ขอคุยธุระแป๊บเดียวเพื่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้เพื่อนได้
โอเคเพื่อน
โอเค
ขอคุยธุระแป๊บเดียวครับให้คิวขอแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวขอ
ชาวประมงมาหาเราดีกว่า
เออชาวประมงมาเว้ย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยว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 คู่อะไร
ไอ้มี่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 
ว่า
ไอ้มี่คืออย่างงี้เว้ยคือตอนเนี้ยคือแก๊งแก๊งกูอะมันอันนี้เว้ยมี่คือมัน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 ลั่นเกินจนพวกกูจะโดนลุมสี่สาม
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับเดี๋ยวขอคุยธุระแป๊บนึงได้ไหมขอแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริง
ใครอะใครใครใคร
อ่ะกูเปิดวงเล็กนะมีมามามี่มาคุยกับกูมามี่มาคุยกับกูมาคือตอนเนี้ยกูอะโดนโดนแบบโดนกูเหมือนตอนนี้กูรู้สึกว่ากูจะโดนแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
กูกูมีศัตรูแบบสามสี่ห้าแก๊งแล้วอะตอนเนี้ยแต่ขอแค่ว่าดูบ่อยๆอะมาช่วยพวกกูหน่อยกูจะไม่ลืมเลยบุญคุณครั้งเนี้ย
ไอสัตว์นั่นกูเห็นมึงอยู่
แค่เราสองแก๊งอะสามสี่ห้าแก๊งกูมั่นใจว่าเราสองแก๊งไหวอะ
เฮ้ย
สามสี่ห้าแก๊งนี่คือมีใครบ้างไฮ
ก็อะไฮคิวยี่สิบเอ็ดซีคอนอะไรต่างๆคือรวมมาเอาเราอะคือรวมแน่แต่ขอแค่มีดวยบอยกูใจละ
ถ้าโดนก็ตามตามเก็บทีละแก๊งก็ได้เนี่ย
ใช่กูใช่กูตามเก็บได้แต่ถ้าแบบ feel แบบสนุกสนุกไงแบบสองสองหนึ่งสองสองอะไรเงี้ยสองสาม
กูกูกูช่วยได้
แต่
แต่คือมันไม่เป็นสล็อตอะ
สล็อตพวกกูมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่สนเลยเดี๋ยวลีดเอาให้ยี่สิบสล็อต
เอองั้นกูงั้นกูได้หมด
เล่นได้ไอ้มี่เล่นได้ใช่ป่ะมี่พวกมึงอะ
เล่นได้
ได้เดี๋ยวกูเก่าเลยแหละ
เล่นได้อะไรมันมันกลัวอยู่แล้วกูได้หมด
ได้สัตว์มาเหรอมีไอดีกูป่ะ ไอคิวมึงเอากระสุนใช่ป่ะ
กันไม่ได้เหี้ยอะไร
ไอคิวมึงเอากระสุนใช่ป่ะ กูถามว่ามึงจะเอากระสุนใช่ป่ะไอคิว กูถามว่ามึงจะเอากระสุนใช่ไหมไอสัตว์
เออกูจะเอากระสุน
มึงแทงมาดิมึงแทงมาดิเอากระสุนหน่อยสัตว์กูอะไรกูอะไรสัตว์ใครจะให้กระสุนมึงใครจะให้กระสุนมึงแล้วยี่สิบเอ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ดมึงเอาเปล่ายี่สิบเอ็ดมึงเอาอีกแก๊งเปล่ามึงเอาอีกแก๊งเปล่ายี่สิบเอ็ดมึงเอาอีกแก๊งเปล่า
กันไหมอ่ะเดี๋ยวเดือนอ่ะมีไส้เดือนไหม อยากได้ไส้เดือนอยากได้ไส้เดือน
มาดิ
อุ้ยไม้หกเกินนะ ไม้หกเกินนะ เฮ้ยคนเล่น ที เอฟ ที อยู่มีเรื่องอะไรแล้ว
กูให้กูให้หมดอ่ะตอนเนี้ยมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องแค่ยืนดูเว้ยกูให้หมดกูให้หมดตรงเนี้ยกูให้หมดตรงนี้ใครใครใครอยากมีปัญหากูกูให้หมดตรงเนี้ยฟังกูนะ ใครอยาก
มีปัญหาตอบตอบคำถามเขาหน่อยไหม
อย่าดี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 
ตายเยอะตายเยอะเรื่องหัวอะไร
เอากระสุนมาดิให้ไหมนี่มึงจะให้ไหมฮะ
คุยได้ได้ได้ปัญหาการดอยเว้ย
กระสุนนี่จะเอาคืนไหม
อยากได้ไปได้อยากได้ไปได้อยากได้ก็มาล้วงดิมาล้วงดิมาล้วงดิ
มากระสุนมาป้าก
ระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
มา
ไอสัตว์เอ้ย ตายหมดเลย ดูไปบอยมึงเย็นน้ำพี่อะไรวะ ไอสัตว์เอ้ยกูก็รีบเกินไว้แทนที่กูจะยืนคุย story ก่อน กูเอ้ยเก่าอีกกู สวยละ อะไรวะ กูอยากโดนแบบ อยากโดน Hi-Q เปิดอยากโดนยี่สิบเอ็ดเปิดอยากโดนแบบอยากโดนทุกแก๊งในเมืองอ่ะตอนเนี้ยกูได้หมดอ่ะสวยมากหนึ่งหนึ่งไหวหนึ่งหนึ่งได้นะหนึ่งหนึ่งไหวหนึ่งหนึ่งไหว
พี่อยู่หลังเยอะมากพี่พี่อยู่หลังเยอะมากพี่
เหี้ยแก๊งเชียร์ลีดเชิดไอ้สัตว์
โอ้โห
เดี๋ยวกูเชียร์ลีดเชิดเชียร์ลีดเชิดไอ้สัตว์
เออได้มาดิมาดิได้เอาพวกกูไปสภาเลย
เมนเมนเมน
เอาพวกกูไปสภาเลย
ไส้เดือนนอนหมดแล้วหรอ
เมนเราพี่ต้นพี่ต้นนั่งนั่งนั่งพี่นั่งนั่งชม
แต่ไส้เดือนไม่ดิ้นเลยตอนนี้ไส้เดือนไม่ดิ้นเลย
ปลอมตึงสัตว์
เอายี่สิบเอ็ดแหลม เอายี่สิบเอ็ดแหลมนะ ต้องได้ยินนะอย่างเงี้ยยี่สิบเอ็ดแหลมนะ
เฮียไม่มีเฮียฟังกูนะกูกับมึงอะเล่นได้ตลอดไอ้น้อง
ครับเฮ้ยก่อนแล้วกูเกินแล้วหนึ่งเอ็มได้ไหมครับแกแล้วหนึ่งเอ็มคุยอะไรเหี้ยหัวเมืองเหรอมึงไงเหี้ยเหี้ยคนต่างไอ้สัตว์
โอ้โห โอ้โหมึง ความในใจไหมเนี่ย โอ้โห ผมไม่ได้ความในใจ
มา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 ไม่ได้
ความในใจโดนเลยว่ะ ทีซีฟังอยู่ใช่ปะทีซีฟังอยู่ใช่ปะ นี่แหละ นี่แหละเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวกูเองเรื่องนี้เดี๋ยวกูรับจบเอง
พี่หลีดด้านหลังตัว
คนนึงมึงได้ยินเปล่า
พี่พี่ พี่กูอยู่ในน้ำ
ปล่อยโค้งกับผมนะครับปล่อยปล่อย
พี่กูอยู่ในน้ำพี่ มึงชุบกูหรือมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ขอศพหน่อยได้ไหมครับ
มึงเอากูไปในน้ำทำไมนี่
ได้ไหมครับฮัลโหลครับ
สวย ชุบเลยชุบเลย ชุบเลยมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มึงต้องชุบเลย มึงต้องชุบเลยมึงมึงต้องชุบเลยมันขึ้นไม่ได้มึงต้องชุบเลย
ชุบน้ำได้เหรอ
ใช่ชุบได้ปัดเกาะด้วย
ตายไปไหน
ไม่มึงต้องชุบแบบมึงหันหัวขึ้นอ่ะมึงต้องหันหัวขึ้นอ่ะมึงไม่ใช่หันหัวลงอย่างนี้ดิชุบแบบปกติอ่ะ เพื่อนมึงจะตายนะตายในน้ำนะ หันหัวขึ้นเออแล้วก็ชุบปกติชุบเลยอ่ะชุบเลย สวย นั่นแหละมันชุบได้มันชุบได้ แต่งานนี้กูรับจบเองมา <coughs> สัตว์ เฮ้ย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 โหลไอสัตว์มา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 เก่าอ่ะมึง
เฮ้ยมาแบบนี้ เออคุณลงไปเลยมินออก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 
ฮัลโหลยี่สิบเอ็ดเราฟรีเหรอ
เออ
ยี่สิบเอ็ดเราฟรีเกิน
ยี่สิบเอ็ดเหลาใช่ปะยี่สิบเอ็ดเหลาใช่ปะยี่สิบเอ็ดเอาอีกแกงเป้ายี่สิบเอ็ดเอาอีกแกงเป้าเอาเป้าสองหนึ่งเลยไหมเอาเป้า
สวยแล้ว
เอาเลยไหมยี่สิบเอ็ดสองหนึ่งเลยไหม เอาเปล่า กูให้หมดเลยกูให้หมดเลยเอาเปล่ายี่สิบเอ็ดเอาเปล่ากูให้สองหนึ่งเอาไหม
โอ้ยยี่สิบเอ็ดเราฟรี
เอาไหมกูให้สองหนึ่งเอาไหม เอาไหมยี่สิบเอ็ดกูให้เปล่าสองหนึ่ง
ด่าด่าลิ้นฟรีเลยนี่หว่า
ยี่สิบเอ็ดกูให้เปล่าเอามึงเล้ากูนะได้เอาเปล่าสองหนึ่งเอาเปล่ากูให้มึงสองหนึ่งเอาไหม
งานงานงานปีงานปี
ไม่กูให้มึงสองหนึ่งเอาเปล่ากล้าไหมกูให้มึงสองสองหนึ่งอ่ะรู้พวกกูอ่ะ กูให้มึงเอาพวกกูสองหนึ่งอ่ะกล้าไหม
ไม่ค่อยอยาก
กล้าไหมกล้าไหมไม่กล้าไอสัตว์ไม่กล้าไอเด็กเขี้ยคนกระจอกไอสัตว์
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอาว่ากันตรงนี้มันอายเขาเพื่อน
เฮ้ยเซน
มีอะไรนี่มีอะไรกันนี่ว่าไงเพื่อน
กูรักกูรักมึงเหมือนเดิมด้วยจริงๆอ่ะ
กูก็รักมึงเหมือนเดิมเพื่อน แต่ว่าเข้าใจผมเข้าใจนาย
เล่นด้วยเว้ย
แต่กูว่าคือสุดท้ายแล้ว
หิวสงครามเว้ยหิวสงคราม
ไม่เข้า
สุดท้ายแล้ว
นายไม่ต้องพูดอะไรผมเข้าใจเพื่อนเอาเป็นว่าผมเข้าใจ
มึงเอา เอามีดแทงหลังกูไอ้เหี้ยเสียใจตรงนี้
ไม่แทงหลังอะไรเพื่อน ยังไม่ได้แทงเลยยังไม่ถือมีดเลย
อย่างงี้อย่างงี้กูมีปลากระ
เอาเอาใครใส่ไฟเอา
เมื่อกี้นี่เส้นดาบ
อ๋อเซนไปหน่อย
เหี้ยเซนมึงมึงอ่ะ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 เอากูเปล่าไอ้เซนมึงอ่ะมึงอ่ะเอากูไหมมึงด่ากูเหรอมึงรับหลังกูเหรอกูถามว่ามึงรับหลังกูเหรอไอ้เซนมึงเอากูไหมมึงเอากูไหมสัตว์มึงไปเรียกยี่สิบเอ็ดมามึงไปเรียกยี่สิบเอ็ดมา ไปรวมมาเลย
มีไอคิวแล้วด้วย
อ่ะ ได้ได้ไม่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 กูให้สองหนึ่งเลยไปเดี๋ยวกูไปคุยกับทีซีไปเดี๋ยวกูไปคุยกับทีซีกูให้สองหนึ่งเลย
ไม่เอาไม่ลุม
เดี๋ยวกูไปคุยกับทีซีเดี๋ยวกูให้สองหนึ่งเลยไป เราแก๊งเราเจอกันทีซี ไปแก๊งเราเจอกันทีซี เอาดิสองหนึ่งเลย
เอ้ยโดนโดนหลายคนไอ้เหี้ยหมอไม่ครบยังจะอุ้มอีกไอ้สัตว์
ไหวเพื่อนไหวไหวไหว
รู้ไอ้เหี้ย
กูมั่นใจว่าแก๊งเราสู้ได้